คนรวยๆเขาตั้งคำถามเอาไว้ว่า ตื่นขึ้นมาพรุ่งนี้จะกินอะไรดี แต่คนจน คนจนอย่างเรานี่สิ คำถามที่มีวันนี้จะเอาอะไรกินเนาะลูกข้อว่ามีแล้วสั่นตัวเอาพี่น้อง <laughs> สวยเติบแล้วพี่น้องสวยเติบแล้ว มื้อนี้ได้ อันนี้ครับ ปลาหนางอข้อหัก หนางอข้อหัก หนางองอคือจังเมียนี่แหละ ขอบคุณเมียอีกแล้ว <laughs> กับแก้วแบงไอ้กับแก้วบองครับพี่น้องแก้วบอง แก้วบองป๋า เชาว์ สูตรโบราณโบราณสูตรตั้งแต่อีพ่อมันมาล่างอีพ่อมันครับ สูตรเพชรโสตาย อันนี้คือสูตรเพชรโสตาย เพชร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 แล้วเพชรอีก มามามาพี่น้องมามามาเอาลืมลืมลืม <laughs> โอ้ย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 ลืมก่อนกินข้าวก่อนกินข้าว ก่อนกินข้าว ถั่งเช่าครับพี่น้องถั่งเช่าหนึ่งแคปซูล เพื่อสุขภาพและผิวพรรณที่ดีจากภายในสู่ภายนอกว่าสั่นสาวเจยพาวาพี่น้องสาวเจยพาวา <laughs> อ่ะสวยเตี๋ยวแล้วพี่น้อง ยาวเลยได้บาน มีแต่ผักอ้อยต้อยมือนี่ ผักล้วนร่วนเลย ฮ้อนๆครับ ฮ้อนๆเลยอันนี้ หน่อไม้รวกหน่อไม้รวกไปลักอยู่แถวหลังบ้านนี่ละ มีแต่ก่อไผ่อยู่หลังบ้านแต่ว่าผู้ใดแน่รวด อืม จำกับเปียวพี่น้องโอ้สุดยอด ไม่อยากพากไม่อยากพาก พักยังไงสิได้ตู้ฟัง อันนี้ยอดบักบวบครับ นี่ยอดบักบวบ ยอดบักบวบลวก อืม ทานบ่ลวกจะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้บ้านลวก จะเป็นแบบนี้ อันต่อไป อันนี้ผักหอม ผักหอมใหญ่พี่น้อง อันนี้ผักหอมใหญ่ อันนี้ก็ไปเก็บอยู่ น้ำ แถวหัวนี่ละ แซ่บ แก้วปลาเท่ากินกับหยังกันแซ่บ อืมอืม อันนี้ อันนี้ใบบักกระทกโลก ป้อมเขาเลยพี่น้องป้อมเขาเลย มีแต่ได้ป้อมเขาให้เบิด อืม อืมอืม ใบบักกระทกโลกยอดบักกระทกโลก สดเป็นแนวนี้ครับ ดอกบักเอือ ผมก็งงอยู่เลยเอิ้นบักเอือบักเอือมันคือเป็นหน่วยได้ แล้วก็ขั้นบักมันเป็นผู้ชายนี่ผมมีหน่วย อันนี้มีหน่วยเสย หมดมันลงไปแล้ว เริ่มกินปลาทูแบบนี้เนี่ย <laughs> ถ้ากินถ้าผักแซ่บแซ่บ แก้วสูตร สูตรเผ็ดตัวตาย กินกันยังก็แซ่บพี่น้อง อ้ายสวยขึ้นมากพี่น้อง อืม โอ้ยมันจะเบิดบ่อะไรเนี่ย อันนี้ ผัก ผักตำลึง โอ้ครับ มามาพี่น้องมากินหอมกันครับ โอ้ย สูตรเผ็ดตัวตายพี่น้อง แซ่บเผ็ดตัวตายเลย อืม นั่งผักอย่างเพิ่นกินบัดอ๋อ ผักหลอกรีบพี่น้องผักหลอกรีบ อายุบ่หลายที่ผมมาจากผักที่นี่ ผักหลอกรีบ หน่วยเรื่องเหลืองย่ำถูกไหมครับ ถึงเสื้อน้ำเดือน สุดยอด หลายอย่างหลายแนวเลยจะกินอีหยังพี่น้องผัก ว่าหลายอย่างหลายแนว
เจ็บแอว เจ็บอยู่แต่เก่า มันนั่งโดนโดนยาย มันเจ็บเหียคือกัน
อ๋อฮ้อน อ๋อ น้ำไม้ฮ้อนๆครับบอก แก้วเพชรโตตายโอ้สุดยอด เหงื่อแตกเลยข่อยไปนี่เอาตามนี้พี่น้อง สิไล่กินผักมันเบิดกัน โอ้ย ลำเนี่ยครับพี่น้องสวัสดีครับแซ่บแซ่บมาเด้อมาเด้อมาเด้อ